เรามองว่าเป็นสิ่งที่ควรจะต้องเกิดขึ้น เพื่อให้ได้รับสิทธิ ให้ได้รับการคุ้มครอง ได้รับความมั่นคงในชีวิตบางประการที่รัฐนี้แผ่นดินนี้ประเทศนี้หรือที่ไหนก็ตามที่มนุษย์คนนี้เกิดขึ้นมาใช้ชีวิตอยู่เขาควรจะได้
มันมีคำหนึ่งเรียกว่าเกย์ dominant แม้กระทั่งในงาน Pride ในธงรุ้งเกย์จะมาเด่นเสมอเลยแล้วก็สมัยก่อนงาน Pride เราไม่ใช้คำว่า Pride เฉยๆเนาะเราใช้ gay pride gay parade อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเราจะกลายเป็นเกย์เกย์มีพื้นที่ก่อนเสมอตัว G เนี่ยมันจะมาก่อน ได้รับความสำคัญได้รับพื้นที่ก่อน L ก่อน B ก่อน T อะไรอย่างเงี้ย T อาจจะมีความโดดเด่นในลักษณะหนึ่งแต่ T นั้นก็คือ transgender ที่เป็น trans woman มากกว่า trans man
ตั้งแต่จำความได้เลยครับก็คือรู้สึกว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าชอบเด็กผู้หญิงเราแค่แบบชอบไปเล่นกับเด็กกลุ่มผู้หญิงเฉยๆแบบกระโดดยางหรืออะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าเรา ชอบในความเป็นผู้ชายมากกว่าหมายถึงว่าแบบเราชอบตัวผู้ชายอะครับใช่ๆตั้งแต่เด็กเลย
อันนี้ไม่รู้เหมือนกับว่าสังคมไทยแต่ก่อนกับตอนนี้เป็นยังไงเนาะแต่ว่าเราจะโดนแบบโดนล้อโดนแซวตั้งแต่เด็กเลยอนุบาลอะยันม.6 แต่พอเข้ามหาลัยปุ๊บมันเหมือนแบบถูกคัดสรร เราได้เข้ามหาลัยดีอะไรเงี้ยไอ้พวกแบบเกเรที่ชอบเหยียดชอบแกล้งอะไรเงี้ยมันก็ไม่มี มันก็ยอมรับมากขึ้นหรือมันเป็นยุคที่ประเทศไทยยอมรับมากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่ายุคนี้น้องๆก็อาจจะเป็นตัวแม่ ก็ได้ที่แบบผู้ชายกลัวไม่เหมือนยุคเราหรือเปล่าครับ
มันสะท้อนให้เห็นเรื่องของโครงสร้างชายเป็นใหญ่ชายเป็นใหญ่นี่ก็คือว่า ยังไงสุดท้ายเนี่ยเกย์อ่ะมันใกล้เคียงกับความเป็นชายมากกว่าอยู่แล้วสังคมที่ยกย่องเชิดชูเอื้ออำนวยหรือออกแบบมาเพื่อให้ความเป็นชายมีพื้นที่ตัวตนอำนาจมากกว่าเนี่ยเกย์จึงมีพื้นที่ตรงนี้มากกว่ากลุ่มเลสเบี้ยนกลุ่มหญิงรักหญิงกลุ่ม trans woman trans man กลุ่ม non binary อะไรเงี้ยมันก็จะมีพื้นที่ตรงนี้กว่าอยู่แล้ว แล้ว มันก็ดูเป็นเหมือนแบบอภิสิทธิ์บางอย่างที่ได้รับ
รู้ตั้งแต่โหอนุบาลนี่ก็เริ่มรู้สึกว่า ชอบผู้ชายแล้วไหมแล้วยิ่งเข้าไปโรงเรียนประจำเนี่ยวัฒนธรรมโรงเรียนประจำก็คือ ไม่ได้อยากให้ทุกคนเป็นตุ๊ดห้ามทุกคนเป็นตุ๊ดเข้าใจปะ ทุกคนจะต้องเป็นผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษโรงเรียนถูกสอนมาแบบนี้คนเป็นตุ๊ดต้องเก็บกดตัวเองเอาไว้คือรู้ว่าเป็นตุ๊ดแหละ แต่อย่าแสดงออกอย่าแรด อย่าเป็นตุ๊ดห้ามมึงต้องเลิกเป็นตุ๊ดให้ได้
ใช่แต่ต้องเกริ่นก่อนว่าช่วงตอนมต้นอ่ะเราหัวโป่งมากพี่ <laughs> พอยุคนั้นมันยังไม่ค่อยกว้างขวางเท่าไหร่อ่ะมันมีแค่คำว่าตุ๊ดกระเทยเกย์แค่นั้นเนี่ยแหละครับที่เขาแยกกันมาทีนี้พอเราไปสุดเกินใช่ป่ะแล้ว เหมือนกับ มีแม่พี่สาวแล้วก็น้าที่เป็นเกย์เหมือนกันเนี่ยเขาก็จะคอย ดึงเรามาก่อนว่าเฮ้ยอันนี้ไม่น่ารักนะไม่เหมาะสมกับวัยนะอะไรเงี้ยครับ
ช่วงม.ปลายมันก็เริ่มมี awareness เรื่องพวกนี้แล้วมีการตื่นรู้เริ่มขึ้นแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าหนึ่งคือเราได้รับการ ยอมรับ จากคนรอบข้างเนอะรุ่นน้อง ด้วยความที่รู้จักกันที่แบบเราแบบคุยกันนั่นนี่โน่นอะไรเงี้ยก็แบบเป็นพี่เป็นน้องที่สนิทกันอะไรเงี้ยกับคุณครูกับอาจารย์อะไรเงี้ยก็สนิทกันแทบทุกคน สามารถพูดได้ว่าคนนี้คนนี้คนนี้ก็คืออ้าว 80% อะรู้จักกันหมด
เราเป็นแฟนรายการ RuPaul Drag Race เนาะดูตั้งแต่ปี 2010 อะรายการออกครั้งแรกปี 2009 เราดูปี 2010 หาดูลิงก์แบบลิงก์เถื่อนอะ ดูมาเรื่อยๆอะเราดูมาตั้งแต่สมัยที่เราไปเป็นนักเรียนอยู่ที่ต่างประเทศอะ แล้วเราก็เจอคำพูดที่ RuPaul พูดว่า we as a gay people we have to choose our own family พอ background ของเกย์หรือ queer people โดยมากนะ มันคือการถูกกีดกันออกจาก ครอบครัว สังคม แล้วก็ต้องไปหาพื้นที่ของตัวเอง
คือ ชุมชนเกย์กลุ่มเกย์เนี่ยนะครับคือการรวมตัวกันการรวมกลุ่มกันเนี่ยเป็นสร้างเป็นอัตลักษณ์ ด้วยเรื่องเพศ เป็นตัวยึดโยงความเชื่อมถึงกันมันไม่เหมือนกับ กลุ่มอัตลักษณ์อื่นๆอย่างเช่นเป็นชาติพันธุ์ก็จะเป็นกลุ่มเรื่องของประเพณีธรรมเนียม หรือว่ากลุ่มอาชีพ ใดๆเหล่านั้นเนี่ยคือมันหล่อหลอมสร้างประกอบสร้างให้เป็นอัตลักษณ์ได้ขนาดนั้นเนี่ยกลุ่มเกย์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเพศเป็นหลักมันจึงมีการนิยามความแตกต่างหรือว่าการพูดถึงตัวตนที่มันต่างกันอยู่แล้ว
ไม่เคยรู้สึกเลย จนกระทั่งโตมาแล้วมันเหนื่อยอะเป็นกระเทยแล้วมันเหนื่อยมันขี้เกียจสระผมขี้เกียจทำทุกอย่างแล้วมันมีครั้งหนึ่งที่หนูไปแบบว่าไปบวชชีพราหมณ์แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตแม่งสบายว่ะไม่ต้องทำอะไรเลยคือแบบไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องทำผมไม่ต้องสระผมอะไรเลยรวบผมก็ได้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออจริงๆถ้าเราใช้ร่างกายนี้ ใช้ร่างกายนี้กับการแบบว่าขายความสวยไปสักพักหนึ่งสัก30อะไรเงี้ยแล้วเราอาจจะไปเอานมออกไหมเพื่อที่จะแบบว่า สบายเป็นเกย์หรือล่าสุดก็แบบลองใส่วิกเฮ้ยสบายว่ะไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องทำผมหรือตอนนี้ก็คือ วันไหนไม่ได้สระผมแล้วต้องถ่ายงานอย่างเงี้ย ก็ลองไปใส่วิกแทนแล้วก็ใส่วิกผมสั้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรา enjoy กับการผมสั้นนะแต่มันก็ยังรู้สึกรักการเป็นกระเทยอยู่
จากส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ได้แข่งแล้วพวกแถวบอลก็มีเพื่อน ที่เป็นหมีก็มีคุยกันได้หรือ คนที่แบบโอเคออกสาวมากๆหรือ แต่งหญิงเลยนมงูเลยก็เป็นเพื่อนกันได้รู้สึกว่า ไม่มีใครเหยียดใคร
ยังมีอีกเหรอ ไม่น่าแล้วป่ะ ยุคก่อนอะออกแบบออกสาวนี่คือเป็นสาวเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นชนชั้นด้านล่างที่แบบในห่วงโซ่เกย์นะเดี๋ยวนี้เก้งก็กินติดหวานกันเพื่อนที่เป็น แปลงเพศไปแล้วอะก็ยังชอบเกย์ออกสาวเลยนะเกย์ออกหวานนะ คือก็งงๆอยู่คือแบบสเปกตรัมมันเยอะไปหมดเลยอะตอนเนี้ย
เรามองว่ามันเป็นกระบวนการที่ เราพยายามหาจุดร่วมหาการยอมรับในหมู่คณะ เพราะว่าการเป็นตัวคนเดียวอ่ะมันลำบากแล้วยิ่งเป็นเกย์เป็นทอมเป็นเลสเบี้ยนเป็นคนพิการ เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเป็นคนชาวเผ่า เป็น คนต่างด้าวเป็น ฝรั่งการอยู่ตัวคนเดียวอ่ะมันลำบากอยู่แล้วฉะนั้นมันเป็นกลไกหนึ่งที่เราพยายามที่จะสร้างหรือผลิตขึ้นมาเพื่อแบบรวมกลุ่มว่าเฮ้ยเธอเป็นแบบฉันเอ้ยเธอเป็นผู้ชายเหมือนกันเหรอเหมือนเวลาที่เราไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเราก็อยากจะหากับคนที่เป็นเกย์เหมือนกันเป็นผู้ชายด้วยกันเป็นผู้หญิงเหมือนกัน ชอบกินข้าวผัดเหมือนกันชอบกินกะเพราเหมือนกัน
สังคมมันมีพัฒนาการ กลุ่ม LGBTQ เราเริ่มรู้จักกันมากขึ้นแล้ว L ยังน้อยกว่า G เราก็อยากให้สังคมเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันมากขึ้นเรื่อยๆกลุ่มตัวอักษรต่างๆเปล่งเสียง ในฐานะเป็นเจ้าตัว สามารถมีพื้นที่พูดได้มากขึ้นเสียงดังมากขึ้นให้คนได้เข้าใจได้มากขึ้นด้วย หรือว่าสังคมเองก็มีพื้นที่มากขึ้นให้เขาได้พูดเหมือนกันเพราะว่า จะให้เกย์ ไปพูดแทน trans woman ก็ได้นะแต่มันก็จะยากหน่อยเพราะว่าเขาอาจจะมีชุดประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปจะให้เกย์พูดแทนเลสเบี้ยน มันก็มีอะไรที่มันซ้อนๆทับกันอยู่แต่ให้เจ้าของประสบการณ์ได้พูดย่อมดีกว่าตอนนี้มีอะไร non binary มี asexual มีอะไรเงี้ยถ้า มี intersex มีอะไรอย่างนี้อีกถ้าแต่ละกลุ่มเนี่ยได้เปล่งเสียงได้พูดได้ทำความเข้าใจได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันสังคมมันก็จะขับเคลื่อนไปได้เรื่อยๆอ่ะ โดยที่แบบไม่ไปผลักใครไว้ข้างหลังไม่กดใครไว้ใต้ดิน
สวัสดีครับซีโจครับ สวัสดีครับผม ซีโจอมรภพพิมพานะครับก็เป็นครีเอทีฟที่ช่องวันครับ แล้วก็ เป็นนักแสดงอิสระครับ มันเป็น แบบนี้เลย ไม่ใช่ว่าไม่อยาก come out คือเราก็เปิดตลอดแต่ว่า เวลาเราเข้าไปในสังคมไหนเราอยากแบบ เป็นธรรมชาติอะก็คือเราเป็นเราอย่างเงี้ยคือเราไม่บอกว่าเอ้ยผมเป็นอันนี้นะครับผมเป็นอันนี้ครับแต่เราอยาก ให้เขาค่อยๆรู้จักเราเองก็มีกดดันนะ เพราะว่าบอกตรงการแข่งขันมันก็สูง ไม่ว่าเราจะเป็นแถวบน <laughs> แถวไหนก็ตามมันก็จะมีแบบเราก็ต้องแข่งกับคนอื่นอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแต่ก็เลยตัดปัญหาในการไม่แข่งกับใครแม่ง ไม่ต้องนึกถึงใครเลยแค่แบบโอเคเรา พอใจยังเราแบบมั่นใจยังเรา happy หรือยังเรามีความสุขหรือยังแค่นี้พอ ถ้าในมุมนักแสดงอ่ะ ก็มองว่ามันยากเพราะว่าเราก็ไม่ใช่ตัวเราอยู่ดีนึกออกปะถ้าจะเล่นในบทไหนอะหรือว่าจะบทเป็นเกย์หรือจะบทเพศไหนก็ตามจะบท ชายก็ตามเราก็ต้องไปเป็นอีกคนหนึ่งอยู่ดีไปเป็นตัวละครอยู่ดีมันก็ ยากอยู่ดี จุดประสงค์อะ คือเราพยายามจะ เรียกว่าอะไรพยายามจะ สอดแทรกตลอดนะนึกออกปะมันไม่ใช่มีแค่ชายหญิงนะมันมีสถานะแม่มองหญิงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เหมือนเราก็พยายามถ่ายทอดมาให้สังคมอะ รู้อยู่แล้วว่า มันไม่ใช่มีแค่ผู้ชายผู้หญิงนะมันมีอีกสถานะหนึ่งด้วยนะมันมี LGBT ด้วยนะอะไรเงี้ยอยู่แล้วอะเหมือนตอนแรกน่าจะ มีคนไม่ชอบมั้งนะเพราะว่าแบบเหมือนแบบเอ้ยไปจัดเขาอะไรเงี้ยก็เขาก็จะแบบวิเคราะห์ทำไมต้องเอาคนมาแบบตัดสินกันเอามาแบบมาจัดว่าเพศนั้นเพศนี้อะไรเงี้ยแต่จุดประสงค์เราจริงๆอ่ะเราไม่ได้อยากให้ใครมาตัดสินแบบนั้นแต่ เหมือน เราเป็นสื่อเนาะเราก็ ทำหน้าที่ถ่ายทอดอ่ะ ค่อยๆ educate คนดูให้รู้ว่ามันมี เพศที่หลากหลายด้วยนะนึกออกปะแต่อยู่ที่เขาว่าจะถูกใจหรือไม่ถูกใจมากกว่า แต่เราอะในหน้าที่สื่อเราก็พยายาม อย่างเต็มที่แล้วอะไรเงี้ย
ส่วนตัวผมนะ สิ่งที่คิดว่า เกย์อะไม่ได้เหยียดกันหรอกเกย์ไม่ได้เหยียดกันเลยถ้าเราจะเห็นงานไพร หรือแม้แต่แบบซอยสอง ทุกคนแบบ happy นะผมรู้สึกว่า ในเรื่องของความเท่าเทียมของแต่ละเผ่าเนี่ยเขารักกันอยู่แล้วส่วนใหญ่โจ๊ก
อืมแต่เติ้ลเชื่อว่ามันเริ่มมาจากแค่โจ๊กเพื่อนเพื่อนเหมือนแบบเปรียบเทียบรูปร่างกับอย่างเช่นมาน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้คนเห็นภาพชัด
หนูว่ามันคือความน่ารัก แล้วก็ถ้าจะมองว่าเป็นการแบ่งอะ แต่มันไม่ใช่แบ่งเพื่อ ให้มันไม่เท่ากัน แต่มันคือแบ่งแค่แยกลักษณะ แล้วมันก็สำหรับหนูนึกว่า ก็ดูง่ายดี แล้วก็อาจจะแยก taste ได้ด้วย ว่าแบบชอบ taste ไหน พอพูดออกมาก็ เจอ taste เลย นึกภาพออกเลยอะไรเงี้ย เหมือนนมงูก็ ภาพมาเลย หมีกุ้งม้าน้ำอย่างเงี้ย คือภาพมันก็ลอยมาเลย หนูว่ามันก็ง่ายดี
เหมือนสังคมเราเริ่มตื่นรู้มากขึ้นแล้วว่ามันมีความหลากหลายมากขึ้นนะมันไม่ได้ fix แค่แบบที่สังคมยุคก่อนหน้านี้เขากำหนดไว้ มันก็เลยเป็นว่า เก้งทุกวันเนี้ยมันก็จะอิสระมากขึ้นแล้วเปิดตัวจะเป็นอะไร whatever จะเป็นอะไรหรือว่าจะเป็นแบบไหนก็คืออิสระหมดเลยไม่มีใครมานั่งว่าหรือว่ามานั่งตัดสินใจแล้วครับผม
พี่ว่าแบ่งชนชั้นอะไรเงี้ยมันมีอยู่ในทุกเพศแหละ มันแบ่งกันขำๆแหละแบบอุ้ยเธอฉันดีกว่าเธอแต่อะไรเงี้ยแต่อย่าไปซีเรียสมากมันแบ่งกันขำๆอยู่แล้วคือด้วยความที่ ที่ไม่ได้มีปมอะไรมากอะเนาะ ก็จะรู้สึกอุ้ยแบ่งก็อ่านแล้วก็ขำๆแบบฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้แต่แบบพอไปอยู่ในสังคมพอเราไปใช้ชีวิตจริงๆอะ มันไม่ได้หมายความว่าเราดูด้อยกว่าคนอื่นนะคือ ชีวิตคุณมันมีมากกว่าแค่รูปลักษณ์ภายนอกไงถ้าคนนี้มันมั่นใจอยู่แล้วอะไปอยู่ตรงไหนก็ได้
คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ชั่งน้ำหนักลำบาก เพราะว่าในชุมชนเกย์เอง มีความเป็นเพื่อนพ้อง มีความเป็น brotherhood sisterhood กัน พร้อมที่จะผลักดันในประเด็นต่างๆ ถ้ามี ใครมากดทับกดขี่ แต่ข้างในวง community ของเรามันก็มีการแข่งขันเชือดเฉือนกันเองอยู่แล้ว การ shading การล้อเลียน การจิกกัดกระแนะกระแหนด่าทอ มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมย่อยตรงนี้นะครับ บางกลุ่มอาจจะไม่มีก็ได้นะ บางกลุ่มอาจจะแบบโอ้ย PC มากเลย ก็จะไม่พูดถึงเรื่องแบบนี้ แต่ว่ามันก็อยู่ใน มันก็จะมี limit มีขอบเขตของมันว่าเราจะไม่ ล้อเล่นการหยอกเอินกับเพื่อนระดับไหนจนนำไปสู่ความรุนแรงหรือการเหมือนแบบทำร้ายจิตใจกัน ซึ่ง เพื่อนกันสนิทกันมันรู้ limit ระดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่เมื่อสังคมหยิบตรงนี้มาใช้ในพื้นที่สาธารณะ บางครั้งมันก็จะนำไปสู่ความไม่เข้าใจ เพราะมันถูกหยิบออกไปจากบริบทดั้งเดิมที่มันมีอยู่ ก็เรียนรู้กันไป จากแต่ก่อนเราไม่รู้เลยว่า กลุ่มเกย์เขาคุยกันยังไง กลุ่มกระเทยคุยกันยังไง แต่ตอนนี้สังคม ชายหญิงต่างๆเนี่ยสามารถขบขันแล้วก็มี sense of humor คล้ายๆกับเกย์คล้ายๆกับกระเทยแล้วอะ
เรามองว่าเป็นสิ่งที่ควรจะต้องเกิดขึ้น เพื่อให้ได้รับสิทธิ ให้ได้รับการคุ้มครอง ได้รับ ความมั่นคงในชีวิตบางประการที่รัฐนี้แผ่นดินนี้ประเทศนี้ หรือที่ไหนก็ตามที่มนุษย์คนนี้เกิดขึ้นมาใช้ชีวิตอยู่เขาควรจะได้ เพราะสุดท้ายแล้วเราทุกคนในฐานะบุคคลคนหนึ่ง เราก็ทำหน้าที่ ทำงานหาเงินเสียภาษี แล้วก็ดูแลคนใน generation ถัดไป แล้วว่า part นี้เป็น part ที่สำคัญมากๆ เราก็บอกว่าอุ๊ยมันมีอื่นๆปลีกย่อยมากมายเลยนะ เรื่องของความเท่าเทียม คำนำหน้าชื่อ นโยบายเรื่องของ sex worker นโยบายสิทธิสตรี สิทธิเด็ก ผู้บกพร่อง ทางร่างกายต่างๆ สุดท้ายแล้วก็เป็นการให้เกียรติขนาดคนที่ เป็น HIV positive เราก็จะเรียกว่าผู้อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV เราเรียกแบบนี้ของเรามานานมากแล้ว แล้วเราว่ามันเป็นเรื่องพวกนี้ที่สังคมควรจะ รับรู้สักทีว่าถึงเวลาแล้วมึง <laughs> ที่ความเท่าเทียมมันควรจะต้องเกิดขึ้นในหลายๆมิติไม่ใช่แค่เรื่องแต่งงาน ทุกคนควรจะมีอะไรที่มัน เท่าเทียมกันเข้าใจอยู่ว่าเท่าเทียมแบบ เท่ากันจริงๆอ่ะมันไม่มีหรอกแต่อย่างน้อยที่สุดลดแกลบให้มันแคบให้ได้มากที่สุดก็ยังดี
ถ้าสมมุติว่ามันได้รับตัวสิทธิ์อะเนาะ สมรสเท่าเทียมหรือสิทธิเรื่องของ LGBT มันได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ เป็นกฎหมาย ชัดเจนเงี้ยเรามองว่า การยอมรับของคนในสังคมและคนใน community มันก็จะเพิ่มสูงขึ้น ฉะนั้นการแบ่งหมวดหมู่แบ่งเผ่ามันก็น่าจะน้อยลง การเหยียด สาวไม่สาวเผ่านมงู ก็จะต้องน้อยลงการมีประเด็นที่ก้าวหน้าก็จะต้องมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมากขึ้น
ปัจจุบันที่อัดรายการตอนนี้ใช่ไหมครับสว ชุดเดิมที่ยังไม่ใช่ชุดใหม่ที่จะเลือกตั้งในปี 67 เนี่ยเขาก็ เลื่อนระยะเวลามาเพื่อให้พิจารณาสมรสเท่าเทียมให้เสร็จภายในสวชุดปัจจุบันนี้ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเนาะแล้วก็อย่างไรก็ตามเนี่ย สังคมเรามีพัฒนาการมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย กฎหมายก็ต้องพัฒนาตามไปให้ถึงเช่นเดียวกันในเรื่องของว่าจะทำยังไงดีให้ประชาชนที่ 60 กว่าล้านคนทั้งประเทศเนี่ย สามารถอยู่ภายใต้ร่มกฎหมายเดียวกันได้แล้วกฎหมายบางกฎหมายก็สามารถ ครอบคลุมไปถึงวิถีชีวิต ในรายละเอียดรายย่อยของแต่ละบุคคลได้ที่มีเงื่อนไขแตกต่างกันออกไปให้ได้เสียงอื่นได้เปล่งออกมาได้แสดงตัวตนออกมาได้ฉายแสงมาครับให้คนเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็ขับเคลื่อนสังคมไปพร้อมๆกันน่ะชายหญิง LGBTQ IAN แล้วก็จะมี plus ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยถ้ามันมีพื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันเราคิดว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับสังคมในอนาคต